สวัสดีค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมากินข้าวไข่เจียวแล้วก็ปลากระป๋อง ปลากระป๋องนอร์เวย์ กินข้าวก่อนออกไปเฮ็ดงาน มื้อนี้เฮ็ดงาน ยันดึกยันเดินได้มื้อนี้นะ เดี๋ยวพ่อใหญ่จบ ขับรถออกไปพร้อมพ่อใหญ่จ้ะ เออ น้ำเบิด อันนี้ของพ่อใหญ่ ไข่เจียวกับขนมปัง เจียวไข่ใส่หอมใหญ่พี่น้อง เอา เอา
Jeg er så kald på hånda. Må få varme meg litt.
แล้วออกไปขนฟืนมา มือแล้วเย็น แล้วมาจับตัวอีนาง <coughs> กฎหมายของนอร์เวย์ การที่เราจะขอวีซ่าถาวรได้ เขาต้องมีรายได้ให้ถึงเกณฑ์ที่เขากำหนดแม่นบ่ อีนางถึงแล้วเด้อ เกินพร้อม <laughs> รอเวลาซื่อ เกณฑ์มันอยู่ที่ 280,000 หรือจั่งใดนี่แหละ เท่าใดนี่แหละ อีนาง 300,000 แล้ว แต่ว่าเงินบ่ต้องถามหาเด้อว่าเงินเก็บมีบ่ ได้มาใช้ไป ได้มาใช้ไป ใช้ของเจ้าของเนี่ยบ่เท่าใดดอก หนึ่ง เรียนขับรถนี่จ่ายแพง จ่ายแพงอยู่ สอง ให้ซอยพ่อใหญ่ออกค่าใช้จ่ายในทุกเดือนอยู่แล้ว เดือน 5,000 เดือน 7,000 แล้วแต่เฮา สาม ส่งทางบ้าน ส่งอยู่สามอย่าง แล้วก็ซื้อกินของเฮาเอง จั่งซี้แหละพี่น้อง ไปจ้ะ ไปเฮ็ดงานกัน มื้อนี้อีนางสิพาพี่น้องหักโหมงานเด้อมื้อนี้ <laughs> มาเบิ่งตอนอีนางเลิกงานกลับมาเด้อ สภาพ สวัสดีค่ะพี่น้อง กลับมาพบกันอีกแล้วจ้า กับช่องเมียฝรั่งบ้านนอกพี่น้องค่ะ มื้อนี้อีนางก็อยู่ในเมืองโวชค่ะ หิมะตก พี่น้อง เบิ่งถนนทั่วสกปรกมากเลย หิมะตกหนักมาสองมื้อแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ อีนางเลิกงาน งานแรกแล้วเนาะค่ะเนาะ กำลังจะมาต่องานที่สอง <laughs> พี่น้อง อีนางกำลังจะมาต่องานที่สอง ก็คืองานโรงแรมของอีนางนี่แหละจ้ะ ตอนแรกบอกหัวหน้างานว่าเข้างาน 5 โมงเด้อมื้อนี้เด้อว่า บัดทีนี้เสร็จงานแรกก่อนจ้ะ เสร็จงานแรกก่อน ก่อนเวลาก็เลยได้เข้างานที่สองตอนบ่าย 3 เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าอีนางสิได้จักห้องพี่น้อง <laughs> เลิศสมันตันเลย ตอนอีนางเขียนบอกลางานหัวหน้าเมื่อวานนี่ หัวหน้าบอกว่าเธอจะหยุดก็ได้เด้อว่าซั่น มื้อนี้เธอจะหยุดก็ได้ว่าซั่น อีนางก็เลยบอกว่า โอ๊ย บ่ บ่ ฉันบ่หยุด <laughs> ฉันบ่หยุด งานฉันแฮ่งได้หน่อยอยู่ว่าซั่น งานโรงแรมแฮ่งได้หน่อยอยู่ สิมาให้หยุดอีก โอ้ย หัวหน้าก็เลยโอเคโอเคบ่เป็นหยังก็เลยให้เข้า5 โมงแล้วก็มื้ออื่นอีนางเข้างานโรงแรมเด้เข้า8 โมงแต่ว่า หัวหน้าเห็นว่ามื้อนี้อีนางเข้างาน5 โมงแลงแล้วก็จะต้องเลิกดึกอะนะ หัวหน้าก็เลยให้เข้างานมื้ออื่น10 โมงเนาะค่ะหัวหน้าอีนางใจดีเติบพี่น้องหัวหน้างานอยู่โรงแรมนะ ถึงโรงแรมแล้วค่ะ เมื่อยบ่งานแรกก็บ่ค่อยเมื่อยปานใดดอกพี่น้อง ม่วนดี เฮ็ดแป๊บๆแล้วแล้วไปต่องานที่สองกันจ้ะไปเบิ่งอยู่ในโรงแรมมีหยังให้กินแหน่ <laughs> ที่จริงก็กินข้าวเช้ามาแล้วเด้มื้อเช้านี้แล้วก็ กินข้าวเที่ยงอยู่ที่ทำงานที่ใหม่นั่นแหละ กินข้าวเที่ยงมาละ แต่ก็กินน้อยเดียวแหละพี่น้องเขินนั่งกินกับหมู่ร่วมงาน เขินจ้ะได้กินได้น้อยเดียว ไป ไปสู่งานกันต่อเข้างานบ่าย3 3 โมง4 โมง5 โมง6 โมงทุ่มหนึ่ง2 ทุ่ม ประมาณ3 ทุ่มแล้วมั้งเสร็จ3 ทุ่ม4 ทุ่มคันเกิดว่าอีนางเฮ็ดครบ7 ชั่วโมงก็จะเลิกประมาณ4 ทุ่มจ้ะ แต่ว่า4 ทุ่มบ่มีรถไฟพี่น้อง รถไฟรอบสุดท้ายมีทุ่ม ตอนทุ่มหนึ่งแล้วก็มีอีกที่ตอนเที่ยงตอน5 ทุ่ม พ่อใหญ่บอกว่า โอ้ยนางย่างขึ้นก็ได้เมื่อย พ่อใหญ่บอกว่าถ้าเธอเลิกงานแล้วบ่มีรถโทรหาฉันเด้อฉันมาหาว่าซั่น เมื่อเช้านี่พ่อใหญ่ขับรถมาส่งพี่น้องถนนมื่นเด้ หิมะตกแบบนี้ถนนมื่นเด้ แล้วโตนพ่อใหญ่ เลาก็เฒ่าแล้วเนาะ อีนางมาถึงที่ทำงานแล้วจ้ะ หนาวบ่บ่ค่อยหนาวส่ำใดดอกพี่น้อง เนี่ยที่หิมะตกนี่เดี๋ยว ฝนก็ตกตามเพราะฝนตกมาหิมะละลายเบิดเนี่ยนะ Hi ถึงที่ทำงานแล้ว ถอดชุดก่อน โอ้เอาเอ็มร้อยมากินอยู่เด้มื้อนี้นะ เอ็มร้อยว่าซั่นกระทิงแดงซื้อมาจากร้านที่นางเฮ็ดงานนั่นล่ะจ้ะ ทรงสิหิวน้ำ เปลี่ยนผ้าก่อนพี่น้อง เฮ็ดงานอยู่โรงแรมมันร้อน แต่ว่ากางเกงเลกกิ้งอีนางเป้าแตกเด้พี่น้อง <laughs> บ่ได้แตกตรงเป้าดอก แตกตรงขา เพราะว่าเสื้อผ้าอีนางใส่เละ <laughs> พี่น้องมึงหน่อยนี่ตรงนี้ เป็นแทบทุกโตแล้วจ้ะเพราะกางเกงเลกกิ้งอีนางซื้อมาจากเมืองไทยนำตอนขึ้นมาเนาะค่ะ ซื้อมาประมาณ10โตนี่แหละแล้วก็อยู่นอร์เวย์นี่มา10ปีแล้วใส่แต่กางเกงเลกกิ้งตลอดเลยเด้ หน้าหนาวนี่อีนางสิใส่กางเกงเลกกิ้งข้างในแม่นบ่ แล้วก็ใส่กางเกงวอร์มหรือกางเกงยีนข้างนอกเพราะว่ามันหนาวเนาะค่ะ อีนางบ่ค่อยมักใส่กางเกงยีนดอกเพราะ อีนางโตนางอ้วนนางอ้วนแล้วขามันสีกันเวลาใส่กางเกงยีนน่ะใส่กางเกงเลกกิ้งเนี่ยสำบายดีพี่น้องค่ะ กลับเมืองไทยเมื่อใดว่าสิไปซื้อกางเกงเลกกิ้งขึ้นมาอีกอยู่ เตรียมตัวเฮ็ดงานกัน ไปเบิ่งว่าอีนางได้จักห้องมื้อนี้ โอ้ย เฮ็ดงานฟังเพลงม่วนๆก่อนพี่น้องอย่าลืมอย่าบอกนะว่าลืมเอามา หูฟังเอามาอยู่ หูฟังมาอยู่ ไปนั่งเข้าห้องน้ำก่อนจักแป๊บนึง เลิกงานแล้วจ้าเลิกงานโรงแรมโอ้ยย่างตกหลุมพี่น้องเอ้ย เลิกงานโรงแรมแล้วจ้า ที่จริงอีนางจะต้องเลิก4 ทุ่มครึ่งเด้4 ทุ่มครึ่งคันว่าอีนางพักเบรกเนาะค่ะครึ่งชั่วโมงแต่ว่าอีนางบ่พักเบรกตอนนี้ก็ 3 ทุ่ม 45ออกมารอรถไฟตอนแรกอีนางโทรบอกให้พ่อใหญ่ออกมารับค่ะแต่ว่าลืมไปพี่น้องว่าถนนเส้นที่ว่าพ่อใหญ่สิขับมารับน่ะมันปิดตอนคืนค่ะแล้วก็รอเป็นครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงเลยพี่น้องค่ะ ถ้าเกิดว่าอีพ่อใหญ่เพิ่นขับมารับพู้นล่ะจนกว่าจะถึงบ้านก็ตี 1พี่น้อง เพราะว่าเขาปิดถนนปิดตรงอุโมงค์เนาะค่ะเนาะพ่อใหญ่เพิ่นก็เลยโทรมาว่าอั่นเธอรอรถไฟได้บ่ตอน11โมงเอ๊ยตอน5 ทุ่มว่าซั้น เนาะค่ะรอรถไฟตอน5 ทุ่มเพราะว่าคันว่าเลาขับรถมารับแล้วก็ขับกลับกว่าจะฮอดบ้านก็ตี 1พี่น้องค่ะตี 1ตี 1กว่าประมาณนี้แหละ อีนางก็เลยเบิ่งตารางรถไฟก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่าบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวฉันนั่งรถไฟรอบ4 ทุ่มก็ได้เดี๋ยวฉันจ่ายเงินเอาว่าซั้นพี่น้องเพราะว่ารถไฟรอบ4 ทุ่มอะอีนางบ่สามารถใช้ตั๋วที่อีนางซื้อเป็นรายเดือนได้เนาะค่ะมันคนละคันกันรอบ4 ทุ่มน่ะมันเป็นรถไฟมาจากออสโลเนาะค่ะมันเป็นรถไฟระยะยาวมันจะคนละราคามันจะคนละราคากันบ่สามารถที่จะ ใช้ตั๋วที่อีนางซื้อได้เนาะค่ะอีนางก็เลยว่า บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวจะจ่ายเงินเอาดอกว่า <coughs> ประมาณ130ค่ะแต่ว่ารถไฟเลตประมาณ5นาทีค่ะมา4 ทุ่ม 10ตอนนี้ก็3 ทุ่ม 47แล้วพี่น้อง ตอนนี้3 ทุ่ม 47เนาะค่ะอีนางเลิกงานจากโรงแรมแล้วเนาะค่ะมื้ออื่นก็มาเฮ็ดงานอีก มื้ออื่นหัวหน้าบอกว่าเธอมาเข้า10โมงก็ได้เด้ออีนางก็โอเคโอเคขอบคุณมากว่าซั้นแต่พอ ลืมไปว่ามื้ออื่นอีนางมีเรียนขับรถนำ <laughs> อีนางมีเรียนขับรถตอนบ่าย 2 เนาะพี่น้อง โอ้ย ก็ต้องเข้าเช้าอีกคือเก่านั่นล่ะค่ะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน คันว่ามื้ออื่นพ่อใหญ่เพิ่นขับรถออกมาส่งอยู่ดาแลได้ อีนางก็จะขึ้นรถไฟเที่ยวแรกเลยตอน 6 โมง 6 โมง 50 เนาะค่ะ รถไฟเที่ยวแรกมี 6 โมง 50 ก็จะมาถึงนี่ แล้วก็เริ่มงาน 7 โมงครึ่งได้เลยเนาะค่ะเนาะ โอ้ย พี่น้อง อากาศก็บ่ค่อยหนาว อีนางได้ พออีนางได้อาบน้ำสระหัวได้มื้อนี้นะ อาบน้ำสระหัวอยู่ที่ทำงานนี่แหละค่ะ เฮ็ดงานเสร็จแล้วก็อาบน้ำสระหัวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮ็ดงานแบบเฮ็ดงานควงกะเลยมื้อนี้นะ <laughs> สุดยอดเลย บ่ค่อยจะงกเลย จักกะเงินหายไปไสเบิดพี่น้องค่ะ เฮ็ดงานเมื่อยอยู่เด้ แต่เงินหายไปไสเบิดบ่รู้ โอ้ย รอรถไฟ 48 แล้ว บรรยากาศก็เงียบเหงาพี่น้อง บรรยากาศเงียบเหงา มันมืดแล้วเนาะค่ะเนาะ มองไปทางไหนก็มืด อยู่เมืองโวดนี่มันบ่แม่นเมืองใหญ่ค่ะ แล้วก็บ่แม่นเมืองสำหรับท่องเที่ยวแบบตอนคืนอิหยังประมาณนี้นะ บ่มีผับ บ่มีบาร์เนาะค่ะ ส่วนมากก็จะมีร้านอาหาร ร้านนั่งกินจั่งซี้นะพี่น้อง บ่คือในเมืองบาราเกนค่ะ เมืองบาราเกนตกดึกมานี่ครึกครื้นพี่น้องค่ะ มีผับมีบาร์เนาะค่ะ วัยรุ่นนักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวกัน เที่ยวตอนคืนกัน มีผับมีบาร์มีเธคเนาะค่ะ เมืองโวดบ่มีหยัง พระอาทิตย์ตกดินคือเงียบ เงียบไผเงียบมันพี่น้อง <laughs> โอ้ย รอรถไฟ รอรถไฟ